สวัสดีครับส.สมบูรณ์รุ่งเรืองยางยนต์นะครับวันนี้ผมมาทำคลิปนะครับเพราะว่ามียางตัวใหม่เข้ามานะครับสำหรับยางสายลุยนะครับหรือว่ายาง Lenso Tire นะครับตัวนี้เป็น Lenso RTX ตัวใหม่นะครับออกมาหลายไซส์มากๆนะครับแต่ว่าไซส์ที่เห็นอยู่นะครับจะเป็นไซส์ 33x12.5 R18 นะครับ มาเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดตรงเพจยางก่อนเลยดีกว่าเนาะ ตรงเพจยางนะครับนี่เลยนะครับ เขียนว่า Lenso Tire นะครับ Rugged Terrain นะครับ RTX นะครับ 33x12.5 R18 LT นะครับผ้าใบ 10 ชั้นนะครับหนามากๆนะครับสำหรับยางตัวนี้นะครับที่ออกมานะครับ เป็นยางโมเดลตัวแรกเลยนะครับที่ผ้าใบ 10 ชั้นของจากค่าย Lenso Tire นะครับ Rugged ก็หมายถึงความทนทานนะครับทนทานทุกพื้นผิวถนนนะครับ แล้วก็อัตรานะครับการสูบลมสูงสุดอยู่ที่ 80 psi นะครับผมว่าไม่ค่อยมีใครเติมอยู่แล้วนะครับ 80 psi นะครับ ก็ผมก็แนะนำประมาณ 35-40 นี่ก็ถือว่าแข็งแล้วนะครับ แล้วก็ ความกว้างของขนาด ปะทะล้อนะครับก็แนะนำอยู่ประมาณ 8.5 ถึง 11 นิ้วเหมาะสมที่สุดก็อยู่ที่ 10 นิ้วนะครับ ก็อันนี้เป็นข้อมูลตรงเพจยางคร่าวๆนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูการออกแบบและการดีไซน์ของเจ้ายาง Lenso RTX ตัวใหม่กันนะครับ ดูเผินๆนะครับคล้ายกับเจ้าตัวโย่นะคล้ายไหมฮะอันนี้ผมเอาตัวโย่มาเทียบนะ ก็อาจจะ คล้ายคลึงกันเนาะแต่ถือว่าไม่เหมือนนะเพราะว่าแตกต่างกันเยอะพอสมควรนะครับสำหรับตัวโตโย่ RTX นะครับแล้วก็โตโย่ RT นะครับเห็นไหมฮะ ก็เป็นยางประเภทเดียวกันนะครับตอนแรกผมดูในรูปเนาะไม่เหมือนตัวจริงเลยนะครับตัวจริงที่เห็นนี่คือสวยกว่าเส้นชัดกว่าความสวยงามสวยกว่าเยอะเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดนะครับผมชอบตรงนี้มากๆเลยนะครับเด่นมากๆนะครับถึงจะไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าเด่นนะครับ สัญลักษณ์นะครับ Lenso นะครับเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ Lenso ได้ใส่เอกลักษณ์ลงไปเยอะมากๆนะครับเห็นไหมฮะมีสัญลักษณ์ Lenso ตรงนี้นะครับแล้วก็นี่รูปดอกยางนะครับเป็นตัว L นะครับสัญลักษณ์ Lenso เลยเห็นไหมฮะ สวยมากเลยนะครับ แล้วก็นี่นะครับ เป็นเหมือนรังผึ้งนะครับผมไม่แน่ใจนะครับไม่รู้ว่าช่วยอะไรนะครับอาจจะข้อมูลอาจจะไม่เยอะนะครับเพราะว่ายางเพิ่งออกมานะครับแล้วก็ร่องไล่โคลนรีดน้ำนะครับเยอะมากนะครับ กว้างมากนะครับประมาณ1นิ้วเลย ก็ วันนี้อาจจะพูดถึงเรื่องความสวยงามกันนะครับอาจจะไม่ได้ลงลึกถึงเรื่องการใช้งานนะครับเพราะว่ายางเพิ่งออกมาใหม่นะครับ แล้วก็ตรงแก้มยางนะครับเขียนว่า Lenso Tire นะครับเห็นไหมฮะ แบบนี้เลย เดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ เขียนคล้ายๆกันนะครับ ข้างนี้ก็จะเขียน Rugged Terrain นะครับ RTX นะครับไซส์ยางก็จะบอกตรงนี้เลยนะครับ33นะครับเห็นไหมฮะ33 คูณ 12.5 R18 LT นะครับ 10 PR นะครับถือว่าเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ยางตัวนี้ผลิตเป็น Made in Thailand นะครับ ได้เป็นยางไทยด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเขียนว่า 10PR เนาะ ปียางนี่ปียางอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นสัปดาห์ที่ 29 ปี 2022 นะครับ เห็นไหมฮะแบบนี้เลยนะครับ ยางเป็นยางที่ รูปร่างสวยงามมากๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะใช้งานบนถนนด้วย แล้วก็ลุยได้ด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับยาง RT นะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นยาง MT นะครับ อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับการใช้งานบนถนนสักเท่าไหร่นะครับ ดอกยางจะใหญ่นะครับ แล้วก็มีเสียงที่ดังกว่านะครับสำหรับยาง RT ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้อยากให้ยางใหญ่มากนะครับ แล้วก็อยากได้ไซส์ยางแบบ oversize นิดนึงก็ยาง RT ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับของ Lenso Tire นะครับที่น่าสนใจและน่าจับตามองมากๆนะครับสำหรับสาย off-road on-road ตอนนี้นะฮะ ลูกค้าที่เลือกไซส์นี้มาก็เขาบอกว่าไม่อยากให้ยางมันดูเล็กเกินไปนะครับ อยากให้แก้มยางดูหนาๆนิดนึงเลยครับ ก็เลยเลือกเป็นไซส์ขอบ 18 นะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาชั่งน้ำหนักล้อให้ดูด้วยชั่งน้ำหนักยางให้ดูด้วยนะครับ ว่ายางตัวนี้นะครับน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ดูนะครับถ้าเทียบกับยางเลนส์ถ้าเทียบกับยางโตโย่เนี่ยโตโย่26560 R18 นะครับกับไซส์ 33 คูณ 12.5 R18 นี่คือว่าเหมือนพ่อกับลูกเลยนะครับ เห็นไหมฮะ มาครับ ตอนนี้กิโลของผมพร้อมแล้วนะ ก็ reset กิโลนะครับอยู่ที่0นะครับ แล้วก็เจ้ายางตัวนี้มา เดี๋ยวผมจะลองยกถ่ายครับ พอดีลูกค้าเข้านะครับ ก็เลยถ่ายคนเดียวนะครับ อาจจะทุลักทุเลนิดนึงมาไม่เป็นไรครับ เราถ่ายได้อยู่แล้ว นี่ครับวางยางลงไปนะครับ น้ำหนักของยางยังไม่ค่อยนิ่งนะครับ นี่อยู่ที่ 28.4 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ยาง1เส้น 28 กิโลนะครับ ยังไม่รวมน้ำหนักล้อนะครับ นี่คิดดูคร่าวๆก็ ผมว่าต้องมีทะลุ 40 กิโลแน่ๆนะครับ ทั้งล้อทั้งยางรวมกันนะครับ มา ก็ใครที่กำลังมองหายาง RT นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่น่าสนใจนะครับ ราคาไม่สูงมากนะครับ ราคาอยู่เส้นละ 5,000 ถึง 6,000 นะครับสำหรับยาง Lenso RTX นะครับผ้าใบ10 ชั้นนะครับ ทนทานด้วยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ใครที่กำลังมองหายางแบบนี้นะครับ ก็ลองทักเข้ามาถาม หรือว่าเข้ามาชมยางตัวจริงได้นะครับ ที่ร้านส.สมบูรณ์นะครับ มีทั้งไซส์ 16 17 18 20 นะครับ มีเยอะมากนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ร้านส.สมบูรณ์นะครับ กับผลิตภัณฑ์ Lenso Tire นะครับ ยาง Lenso RTX ตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวถ้าได้ข้อมูลอะไรมาเพิ่มเติม เดี๋ยวก็จะมาทำคลิปรีวิวเพิ่มนะครับ ตอนนี้ก็รีวิวกับคร่าวๆรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ แล้วก็ข้อมูลที่ได้วัดค่ามาแล้วเนาะ ก็ฝากด้วยนะครับ ร้านส.สมบูรณ์ครับผม สวัสดีครับ